สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนกับดิฉันเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมคะทางรายการของเรานะคะได้รับแจ้งมาว่ามีชายอายุประมาณ 45-50 ปีนะคะเขาได้ป่วยเกี่ยวกับในเรื่องของระบบสายตาค่ะจนตอนนี้นะคะตาของเขาโปนออกมาหนึ่งข้างแล้วค่ะและในขณะเดียวกันนะคะเขาต้องหาเลี้ยงดูพ่อตาค่ะซึ่งอายุ 81 ปีแม่ยายอายุ 73 ปี แล้วก็พี่สาวของภรรยานะคะซึ่งป่วยเกี่ยวกับในเรื่องของระบบประสาทค่ะตัวเขาเองนะคะต้องออกไปรับจ้างทำงานซึ่งได้วันละ 100-200 บาทเท่านั้นและส่วนภรรยานะคะก็รับจ้างทำดอกไม้บางเดือนก็ไม่มีรายได้ส่วนบางเดือนก็มีรายได้แค่ 3,000-4,000 บาทเท่านั้นค่ะ รายได้เฉลี่ยของทั้งสองคนนี้นะคะรวมแล้วไม่ถึง 8,000 บาทซึ่งตัวเขาเองนะคะก็ต้องเลี้ยงคนถึง 5 คนด้วยกันค่ะในวันนี้ทางรายการของเราจึงเดินทางมาที่องค์การบริหารส่วนตำบลป่างิ้วจังหวัดอ่างทองค่ะเพื่อที่จะมาพูดคุยกับท่านนายกอบต.ป่างิ้วนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของสิทธิประโยชน์ที่ครอบครัวนี้ที่เขาควรจะได้ค่ะว่ามีอะไรบ้างและเดี๋ยวนะคะเราจะเข้าไปคุยกับท่านนายกอบต.กันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันก็นั่งอยู่กับท่านบุญรอดยอดมีกลิ่นนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่างิ้วจังหวัดอ่างทองแล้วค่ะเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับท่านเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของคุณเกลียวค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลบางงิ้วนี่ก็คือได้ดูแลในส่วนของเบี้ยยังชีพของ
ครับ
ในส่วนของพ่อตาและแม่ยายเขาอยู่
ครับ
นะครับทีนี้ในส่วนของพี่สาวเนี่ยคือ ที่ว่าพิการเนี่ย
ครับ
ในการที่พิการเนี่ยในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลบางงิ้วเนี่ยก็มีระเบียบอยู่ว่าต้องได้รับการยืนยันจากแพทย์
อ๋อ
นะครับตรงนี้ถึงจะ ได้ รับการช่วยเหลือ
ครับ
ได้เบี้ยยังชีพ
ครับ
นะครับในส่วนตรงนี้
ครับ
แล้วสำหรับในส่วนของคุณเกียวเนี่ยนะครับผมเองก็เพิ่งทราบในวันนี้นะว่า
อ๋อ
ได้ เจ็บป่วยและพิการทางสายตา
ครับ
ตรงนี้เดี๋ยวก็จะได้ลงไปดูในพื้นที่และไปพบท่านว่า ข้อเท็จจริงเนี่ยคือตรงนี้มาเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลก็จะช่วยเหลือ
ครับ
ในตามอำนาจหน้าที่ที่จะช่วยได้นะครับ
ครับสมมุติว่าถ้าเราไปพื้นที่ซึ่งทางรายการยังไม่ได้ไปถึงบ้านคุณเกลียวเลย
ครับ
เดี๋ยวคงจะต้องติดตามท่านนายกอบตไปพร้อมกัน
ครับ
นะถ้าไปพบแล้วเนี่ยเกิดตาเขาจะต้องไปรักษาต่อเนื่องเนี่ยทาง หน่วยงานขององค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยจะเบื้องต้นเนี่ยจะประสานยังไงฮะ
ตรงนี้ผมก็ไม่ทราบว่าในส่วนที่จะประสานเนี่ยตรงนี้ไม่รู้ว่าคือตัวเขาเองเนี่ย
ครับ
คือได้รักษาอยู่กับแพทย์ที่ของ โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับทีนี้ก็จะต้องลองติดตามดูว่าคือตรงนี้ผมเองก็ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าระเบียบมันมี
อืม อ๋อ
เพราะว่าถ้ามันเป็นการที่ช่วยกันได้เบื้องต้น ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลปากงิ้วโดยการนำของผมเนี่ย
ครับ
ก็ยินดีที่จะช่วยเหลือครับ
ครับในส่วนนี้ทางรายการทราบมาว่าทางท่านนายกเพิ่งมารับตำแหน่ง
ใช่ครับ
ได้ 3 เดือน
ได้3 เดือนนะครับ
ครับตรงนี้รายละเอียดต่างๆของลูกบ้านก็เพิ่งจะเริ่มยังไม่เข้าที่เข้าทาง
ใช่ครับ ครับครับ
ซึ่งวันนี้ทางรายการก็ได้มานำเสนอให้ท่านนายกและรับทราบ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวท่านนายกเบื้องต้นก็ข้อมูลมีแล้ว
ครับ
ส่วนต่างๆได้รับสิทธิ์กันรับแล้ว
ครับ
เดี๋ยวคนที่ยัง ที่อาจจะได้รับสิทธิ์ต้องรอหมอ
ใช่ครับ
ในวันนี้เดี๋ยวก็
ต้องได้รับการวินิจฉัยจากคุณหมอก่อนว่า
แพทย์ก่อน
พิการจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับเราจะต้องลงไปช่วย
ครับ
อย่างนั้นเดี๋ยวทางรายการก็จะขอติดตามท่านนายกอบต.ไปที่บ้านของคุณเกลียว
ครับครับ
ไปดูความเป็นอยู่ของเขา
ครับ
ว่าเขา เป็นยังไงอาการเขาเป็นยังไงจะช่วยเหลือกันยังไง
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาถึงที่บ้านคุณเกลียวพร้อมกับทางคณะของท่านนายกอบต.ป่างิ้วแล้วนะคะซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ด้านหลังดิฉันค่ะคือบ้านเลขที่ 44 หมู่ 2 ตำบลมหาดไทยอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะและเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันก่อนค่ะช่วงหน้าเราจะเข้าไปที่บ้านคุณเกลียวและครอบครัวกันค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างลูก
วันนี้เหรอเรื่อยๆ
เรื่อยๆว่าแต่ว่า แล้วเรื่องเรียนอะลูกเป็นยังไงบ้าง
โอ้เรื่องเรียนพ่อไม่ต้องห่วงอ่ะ
ไม่ห่วงได้ยังไงหนังสือแล้วดูบ้างหรือเปล่า
ดู แหมหนูไม่ทำให้พ่อผิดหวังอยู่แล้ว พ่อคะหยิบเป๋าตังค์ในเก๊ให้หน่อย แล้วด้วยนะคะพี่ พ่อคะ หนูไม่ทำให้พ่อผิดหวังอยู่แล้ว
เคยคิดไหมว่า พ่อแม่จะเสียใจแค่ไหนที่ลูกสูบบุหรี่
บุหรี่เลิกยาก แต่เลิกได้
คุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่างิ้วนะคะก็ได้มานั่งพูดคุยกับครอบครัวของคุณเกลียวแล้วค่ะ
ได้ไอ้เบี้ยยังชีพอยู่แล้วใช่ไหมครับ
หูไม่ดี
สองคนเนี่ยได้แล้วใช่ไหม อ๋อตอนนี้คุณลุงก็หูไม่ดีด้วย
หูไม่ดีครับ
เป็นมานานยังครับ
นะ
เป็นมานานยังครับ
เป็นมา2-3 เดือนนะ
อ๋อครับ
เป็นปีนะ
ครับ
อ่า
เป็นมานานแล้ว
อ๋อเป็นมานานแล้วครับ
ครับเนี่ยสาเหตุเนี่ยคือเกิดอุบัติเหตุจากอะไรอะครับ
ผมก็ไม่ทราบอะไม่ได้ล้มไม่ได้อะไรครับผมทำงานอยู่โรงงานใช่ไหมครับ
อ๋อ อ่า
แล้วตอนนี้ก็ ผมว่าน่าจะเป็นพวกแสงเชื่อมอะไรแบบนี้ฮะ
อืม
อาจจะมีส่วนตอนนี้ พอผมเลิกงานมาแล้วก็ เข้าไปพัก ตื่นเช้ามามัน แผ่นดินมันจะหมุนนะครับมันเดินไม่ได้
อืม
แล้วก็ มันเดินแล้วมันจะล้มแต่เพื่อก็ไปหาหมอที่ โรงพยาบาลกรุงเทพอะฮะ
ครับแล้วหมอว่าเป็นไงครับ
เขาก็ ไม่บอกว่าเป็นอะไรเขายังไม่รู้เขาเลยให้ทดลองกินยาก่อน
อืม
กินยามันก็ไม่หายมัวอะไรฮะ
ครับ
ทีนี้เขาก็ได้ผ่า เอาชิ้นเนื้อไปตรวจ
เออ
หาเชื้อหาอะไรอะฮะ
ครับ
แล้วก็ ผลเขาก็ไม่บอกว่าเป็นอะไร
คือ คือที่ไม่บอกนี่เขานัดเราหรือยังว่า กี่วันไปฟังผลอะไรอย่างนี้ครับ
ก็นั้นแหละครับ
นัดแล้วแล้วพอไปแล้วหมอได้ตอบว่ายังไงครับเป็น
ครับ หมอเขาบอกว่า หมอยังไม่รู้สาเหตุก็ให้ทดลองกินยาไปก่อนครับ
อ๋อครับ
ก็กินยามาเรื่อยๆมันก็ ไม่ยุบไม่อะไรฮะ ตอนนี้จน โรงงานเขาเลิกจ้างอะไรแบบนี้ฮะเขาล้มละลายฮะ
อ๋อ
ผมก็เลยมาอยู่บ้านนอก แล้วแต่ตอนนี้ก็ มันก็เดินทางไปหาหมอลำบากนะก็เลยไม่ได้ติดต่อ
อ๋อ ครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือไม่ได้มาหาหมอในส่วนใกล้ๆภายในจังหวัดอ่างทองเราเลยใช่ไหมครับ
ก็ไม่ได้ไปฮะ
อ๋อ
เพิ่งมาไปตอนที่เกิดอุบัติเหตุนะฮะ
เกิดอุบัติเหตุ
ที่ ครับคือมันผ้ามัวอยู่แล้วผมก็เลยเดินพลาดไปชนเหลี่ยมเสา
ครับ แล้วก็ได้ไปหาหมอภายในจังหวัดอ่างทองเราเนี่ย
ครับ
แล้วก็ได้หามาอย่างแบบต่อเนื่องไหมครับ
ก็หมอก็ให้ยามาก็ต่อเนื่องครับ
ครับ
แต่ตอนนี้แพทย์อ่างทองเขาบอกว่าให้ผมมาปรึกษาทางบ้าน ว่าจะ ทำยังไงคือหมอมีทางเดียวก็ให้เอาออกฮะ
อืม
เอาออกก็เดี๋ยวเขาจะใส่ตาเทียมอะไรแบบนี้
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าหมอก็ช่วยอะไรได้แค่นี้แหละ แต่ถ้าพร้อม ทางครอบครัวหรือว่าทางผมเนี่ย เขาจะเขียนใบส่งตัวครับ
แล้วตรงนี้ในส่วนตรงนี้เนี่ยคือในความรู้สึกของ ทางพี่เนี่ยคิดว่าจะให้ส่วนทาง อบตช่วยเหลือหรือว่ายังไง
ส่วนที่จะเข้ามาช่วยเหลือผมก็ มันก็ลำบากในการเดินทางนะถ้าจะไปรักษานะครับ
อืม
ก็ มันต้องมีค่าใช้จ่ายครับ
ครับ
ในช่วงนี้ผมก็ มันก็ไม่มีรายได้อะไรเข้ามาครับ ก็อยากวิงวอนก็ช่วยเหลือช่วงใช้จ่ายอะไรแบบนี้ครับ
คือเป็นค่าใช้จ่ายช่วงว่าเดินหาหมออะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับครับเพราะมันไกลครับ
ครับ
ลำบากและอีกอย่างก็ ถ้าผมจะไปรักษาก็ทางนี้ก็แก่ชราก็ไม่มีใครดู
มีพี่สาว
ค่ะ
คือพิการ
ค่ะ คือการทางสมอง
พิการทางสมอง
ค่ะ
ทีนี้ตรงนี้ได้เคยไปหาหมอไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย แล้วตรงนี้พอทราบไหมครับว่าในส่วนของเนี่ยคือในส่วนขององค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นคืออบตเนี่ยคือถ้าจะช่วยเหลือเนี่ยคือ ต้องพาผู้ที่พิการทางสมองหรืออะไรเนี่ยคือให้ไปให้แพทย์วินิจฉัยว่า พิการทางสมองแล้วก็จะได้ช่วยเหลือในเรื่องของเบี้ยยังชีพอันนี้พอทราบไหมครับ
พอทราบ
พอทราบครับแล้วอันนี้ที่ได้เคยได้พาไปไหมครับ
ไม่เคยค่ะเพราะว่า คือไม่อยากให้แบบเขามีแบบยังไงอะ แบบถ้าหมอวิจัยออกมาใช่ป่ะ
ครับ
กลัวเขายอมรับไม่ได้เพราะบางครั้งเขาก็ดี ดีแบบเหมือนปกติเหมือนอะไรแบบนี้เนี่ยแต่มันเป็นว่านานๆทีเขาจะเป็นขึ้นมาสักทีนึง
ทีนี้ตรงนี้มาเนี่ยมันก็ ทำยังไงถ้าเราไปคิดตรงข้ามกันว่าเอ๊ะถ้าเราพาไปให้หมอตรวจ แล้วรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงดีเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงของภรรยาของคุณเกลียวกันนะคะ ค่ะพี่คะอยากจะทราบว่าจำนวนพี่น้องเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนนะคะ
7 คนค่ะ
แล้วพี่เป็นคนที่เท่าไหร่
คนที่5ค่ะ
คนที่เหลือเนี่ยค่ะเขามีการช่วยเหลือครอบครัวเรายังไงบ้าง
ก็คนน้อง คนเล็กสุดนะคะคือที่จะอยู่ด้วยกันเขาจะทำงานก่อสร้างบางครั้งก็ได้ รายได้บางครั้งเยอะบางครั้งก็ได้น้อยแต่ว่าเขาจะช่วยเหลือด้วยกันที่ว่าเขาจะซื้อข้าวสารให้ ทุกครั้งที่หมดแล้วก็บางครั้งถ้า ฉันกับแฟนไม่มีเขาจะบอกให้ช่วยค่าไฟเขาก็จะช่วยให้แต่ถ้าเขามีเยอะเขาก็จะแบ่งไว้ให้แม่ใช้จ่าย บ้างค่ะ
แล้ว ทางคุณ ประกอบอาชีพอะไร
เป็นแม่บ้านทำงานแม่บ้านค่ะอยู่ที่สวนศิลาวันทำเกี่ยวกับพวกดอกไม้ค่ะ
อืม
แล้วส่วนรายได้ก็คือถ้าดอกไม้เข้ามาเยอะก็ทำเสร็จแล้วส่งแล้วก็จะหารแบ่งกัน
อืม
แต่ว่าบางเดือนมันจะไม่มีทุกเดือน
อืม
ค่ะแล้วแต่ว่าเป็นบางช่วงที่ดอกไม้เข้าหรือว่าไม่เข้า มันต้อง
ยอดสูงสุดเดือนหนึ่งได้เท่าไหร่
ก็เต็มที่ก็คือตกประมาณ 4,000 ค่ะเต็มที่
สูงสุดคือ4,000 บาท
ค่ะคือนี่คือหารเฉลี่ยเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วถ้าไม่ได้เลยอะ แบบน้อยที่สุดอะ
ก็ อยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทค่ะ
นี่คือต่ำสุด
ค่ะ
มีทุกเดือนไหม
ก็มันเป็นบางเดือนค่ะ
บางเดือนก็ไม่มี
ค่ะ
อ๋อ
บางเดือนจะช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภานี่จะไม่มีงานเข้าเลย
รายได้ไม่แน่นอน
ค่ะ
มีความรู้สึกยังไงกับสามีคนนี้ที่เราอยู่กินกันมานานเท่าไหร่
ปีขึ้นปีที่19แล้วค่ะ
19 ปี
ค่ะ
ตั้งแต่อยู่
โรงงานด้วยกันค่ะ
โรงงานที่
จังหวัดนนท์นะคะ
จังหวัดนนท์
ค่ะ
ตั้งแต่คือได้สามีคนนี้ตั้งแต่อยู่ที่จังหวัดนนท์
ค่ะ
แล้วกลับมาอยู่ที่นี่ในลักษณะที่อาการที่ไม่สบาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังทำงานเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงใครในบ้านบ้าง
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงพี่สาวแล้วก็เลี้ยงฉันด้วย
อืม
ค่ะ
เป็นคน
แบบเขาขยันเขาไม่เคยพูดเลยไม่เคยปิดปากพูดไม่เคยอะไรเลย
ไม่เคยบ่น
ไม่เคยบ่นเลยค่ะ
ไม่เคยท้อ
ค่ะพ่อแม่เจ็บพี่น้องเจ็บยังไงเขาไม่เคยที่จะบ่นเลยเพียงแต่ว่าพาไปหาหมอรักษาให้ได้บางทีจนฉันเป็นโรคหอบนะคะบางทีกลางคืนหายใจไม่ออกเขาก็เอาพาไปหาหมอ
อืม
โดยที่ว่าเขาไม่ปิดปากหรือว่าง่วงหรือว่ายังไงไม่เคยพูดเลย
ไม่เคยบ่นเลย
ไม่เคยค่ะ
ขอให้รู้ไม่สบายขอให้เดือดร้อน
ค่ะ ค่ะ
เต็มที่หมด
ค่ะ กระทั่งที่ว่าบางทีบางครั้งตัวเองไม่มีเงินไม่ แบบไม่มีเงินเลยก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีแรงเราก็หาเองหาใหม่ได้ นะ
อืม
ขอให้ช่วยในครอบครัวก่อนเอาในครอบครัวก่อนเขาจะพูดอยู่แบบนี้ก็บอกไม่ต้องท้อ เขาอาจจะทิ้งพวกหนูไปก็ได้ใช่ไหมคะ
อืม
แบบบางทีความเหนื่อยความล้าบางทีเขาอาจจะทิ้งพวกหนูไปก็ได้แต่เขาไม่เคยพูดที่ว่าจะทิ้งไปบางครั้งนะคะบางที
เคย
แบบหนูเหนื่อยมากหนูก็บอกว่าป้ากลับบ้านไปเลยเขาบอกว่าตราบใดที่พ่อแม่ไม่เคยไล่เขาเขาจะไม่กลับ เขาก็เป็นลูกพ่อแม่บ้านนี้เหมือนคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ บางครั้งหนูก็ลุกขึ้นมาแล้วก็สงสารเขาค่ะ บางครั้งก็บอกว่าเขาพักบ้างเขาบอกว่าพักแล้วมันก็ไม่มีกินนะจะพักทำไม ยังมีแรงอยู่ก็ทำไปก่อน มีบุญวาสนาก็อยากให้เขาไปผ่านะ เพราะว่าวันข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เขาก็บอกว่าเดี๋ยวก่อน ให้ครอบครัวดีขึ้นก่อนแล้วค่อยไปผ่าแล้วหนูถามแล้วเมื่อไหร่ล่ะ เขาก็บอกเดี๋ยวก่อนก็เดี๋ยวก่อนอยู่แบบเนี้ยค่ะ
เหมือนกับไม่ยอมไป
ค่ะเขาบอกว่าเขาทิ้งไปไม่ได้ เขาจะทิ้งไปได้ยังไง
คือ หยุด
ก็เนี่ยเป็นแบบเนี้ยถ้าไปหนูก็ต้องไปด้วย แล้วเขาจะทิ้งไว้ได้ยังไงแล้วเขาก็ไม่เคยที่จะบอกว่า
ไม่ไหว
ไม่ไหวเขาไม่เคยพูดค่ะขนาดเขาไม่สบายตอนนี้เขาก็ไม่สบายอยู่ไปไข้อยู่เขาก็จะไปทำงานวันก่อนก็บอกให้พักสัก2
ไม่
วันก็บอกวันเดียวก็พอ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราจะพักกันก่อนค่ะช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับคุณเกลียวค่ะ
คนหนึ่งคนจะทำอะไรได้
ถ้าเรามีจิตอาสาที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราทำด้วยความจริงใจ ทำไปแล้วไม่เดือดร้อนใครทำไปแล้วสังคมนะครับ ตอบรับในทางบวกก็คือทำแล้วมันเป็นมรรคเป็นผลของประเทศอะไรก็ได้อะ
คนหนึ่งคนทำอะไรได้มากกว่าที่คิด ถ้าลงมือทำ ปลุกพลังบวกในตัวคุณ เปลี่ยนประเทศไทย เริ่มต้นที่ตัวคุณก่อน
ก่อนหน้าที่เราจะมีอาการทางตาเนี่ย เราอยู่ที่ไหนมา
อยู่ที่โรงงานทอผ้าจังหวัดนนทบุรี
โรงงานทอผ้า
ครับ
ตำแหน่งอะไรครับ
เป็นอยู่แผนกควบคุมระบบน้ำอะ
เริ่มแรกอาการเป็นยังไง
เริ่มแรกมันพอลืมตาสองข้างมันจะเดินไม่ได้เลยครับ แผ่นดินมันจะหมุนไปหมดเลย
เราลืมตาหลังจากตื่นนอนใช่ไหมพอตื่นนอนมา
ครับสองข้าง ฮะ ครับ แผ่นดินมันจะหมุนมันเวียนหัวมันบอกไม่ถูกฮะ
ทำอยู่กี่ปี
10 ปีครับ
10 ปี
ครับ
10 ปีมาเนี่ยเราเป็นปีที่เท่าไหร่
เป็นปีที่ 7 หนึ่ง 7 หรือ 8ประมาณนั้น
คือเราทำอยู่10 ปีเนี่ยประมาณปีที่7ที่8เนี่ยเราเริ่มมีอาการแล้ว
ฮะ
แล้วเรารักษายังไง
ก็ไปหาหมอก่อน
ครับ
หาหมอที่ โรงพยาบาลบำราศนราดูรที่จังหวัดนนท์นะฮะ
ครับ
เขาก็ วินิจฉัยออกมาหาว่าเส้นเลือดดำ หรือว่า เส้นเลือดสองเส้นเลือดมันทับกัน
อ่า
เขาก็เครื่องมือเขาไม่พอแพทย์เขาบอก
ครับ
ก็ส่งไปที่รามาธิบดีครับ
อ่าแล้วหมอว่าไง
ทางหมอรามาเขาก็ เช็คดูก็ให้ไปเข้าไอ้เครื่อง iMac อะไร
ครับ
ที่ว่า เอ็กซเรย์สมองนะฮะ
ครับ
เขาอ่านฟิล์มอ่านอะไรเขาก็บอกมันก็ปกติ
อ่า
ตอนนี้ก็บอก เดี๋ยวทดลองกินยากินยามันก็ไม่ยุบอะฮะ
ครับ
ไม่ยุบคราวนี้เขาบอกว่าอาจจะมี สารอะไรหรือเปล่าเขาก็ ต้องผ่านะ
ผ่าตา
ครับผ่าเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ
อ่า
ที่ศูนย์มะเร็งอะฮะ
ครับ
แล้วผลออกมา ผมก็ถามคุณหมอผลเป็นไงครับมะเร็งก็ไม่มี
อืม
งั้นเดี๋ยวลองกินยาหมอไปแล้วกัน
ครับ
ผมก็กินมาประมาณ เกือบปีเกือบ2 ปีฮะ
ครับ
ทีนี้ทางโรงงานเขาล้มละลาย
อืม
ผมก็ ไม่ได้รักษาต่อก็มาอยู่บ้านนอกเลยฮะ
ย้ายครอบครัวมาที่จังหวัด
ครับอ่างทอง
อ่างทองที่นี่เป็นบ้านของ
ครับ แม่ยายพ่อตาเนี่ย
แม่ยายพ่อตา
ครับ
ตอนนั้นเรามาประกอบอะไรที่นี่
ที่แรกก็ล้างขวด ให้สุราชุมชนนะครับสุรากันชุมชน
ครับ
ล้างขวดพอล้างได้สักพักหนึ่ง ก็เลิกล้างเพราะว่ามัน สุราเขาเลิกผลิตเหล้า
อืม
ก็มี ผู้อุปการะคุณเจ้านายผมเนี่ย
ครับ
เขาอยู่สวนศิลาวัน
อืม
เขาก็เห็นเป็นอย่างนี้ก็ ให้ไปช่วยงานสวน
อืม
ปลูกหญ้าปลูกอะไรเนี่ยฮะ
อืม
ก็ทำกับเขาอยู่มาตลอด
จนถึงปัจจุบันนี้
ครับ
เรารักษาแบบนี้มาตลอด
ก็อยู่แบบนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเลยครับตั้งแต่ออกโรงงานมา
รักษาแบบ
ก็
พื้นบ้านอย่างเดียว
ครับเวลาปวดก็ไปอนามัยก็ขอยาแก้ปวดนะฮะ
แค่นี้เอง
ครับ
ไม่ได้รักษาต่อเนื่อง
ไม่ต่อเนื่องเพราะว่าทางหมอรามาเขาก็นัดผมก็ไม่รู้จะเอาค่ารถไป หาหมอก็ไม่มีครับถ้าว่าเอานิ้วมาชี้ใกล้ๆแบบนี้มันจะเห็
อ๋อ
นชัดว่าเป็นกี่นิ้วกี่นิ้ว
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้จะไม่เห็นนะครับ
เพราะอะไรถึงตอนนี้ไม่เห็น
มันเกิดอุบัติเหตุก็เพราะที่ว่ามันลางอยู่ฮะ ที่มันเห็นลางๆแล้วมันมืดเนี่ย
อ๋อ
ผมจะเดินเข้าห้องก็ พอดีไอ้ช่วงที่มันลางๆมันมัวฮะ
ฮะ
ก็ไปชนเอาเหลี่ยมเสาเลือดมันออก
เลือดออกที่ตา
ครับ
แล้วเป็นไง
ก็ไปหาหมอตอนกลางคืนนะฮะ
ที่อนามัย
โรงพยาบาลเลยครับ
โรงพยาบาลหมอว่า
ครับ หมอเขาบอกว่า คุณมองไม่เห็นแล้วนะ แล้วคุณจะ ทำยังไง หมอมีทางเดียวแนะนำให้ก็คือไปฟักลูกตาออก
อืม
แล้วเขาจะใส่ตาเทียมให้ครับ
อืม
ผมก็ถามหมอว่า มันใช้เวลานานไหม หมอบอกว่าประมาณ ถ้าผ่าตัดก็ชั่วโมงหนึ่ง
ฮะ
แต่พักฟื้นก็นานหน่อยครับ
อืม
เขามีทางเดียว
คือ แล้วมาอยู่บ้านนี้เนี่ยเรามีรายได้เข้ามาเนี่ยมาช่วยทางครอบครัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพ่อตาแม่ยายก็อายุสูงแล้ว
ครับ
ถ้าเป็นคนอื่นเขา หนีกลับไปกรุงเทพแล้ว ทำไมถึงไม่คิดอย่างนั้น
ไม่คิดนะครับ
เพราะอะไร
สงสารเนาะ ให้พ่อตาแม่ยายก็อยู่ สุขสบาย
ให้เขาอยู่สุขสบาย แม้แต่ว่าเราลำบากเราก็ไม่ท้อ
หูเขาก็ไม่ดี ตอนนี้กำลังโค้ง คือไม่รู้เขาจะไปพึ่ง ถ้าเกิดช่วยได้ผมจะให้พ่ออยู่สบายสุดขอให้เขาอยากได้อะไรผมหาได้ให้หมด
เห็นภรรยาบอกว่า ทำงานไม่เคยบ่นไม่เคยย่อท้อเลย
ครับ ครับ
เพราะอะไรถึงไม่บ่น
บ่นไปก็มันก็ ทำให้พ่อแม่ไม่สบายใจและ อีกอย่างเรามีแรงอยู่ เราก็ต้องสู้ ถ้าเกิดว่าเราบ่นปุ๊บ มันก็ไม่ดีขึ้นนะฮะ แล้วพ่อแม่เห็นเหนื่อยเขาก็จะ หนักใจไปกว่าเราอีก ผมก็ไม่มีอะไรที่จะ ขอจากผู้ มีใจศรัทธานะครับ ก็ขออย่างเดียว ถ้าผมมี เงินค่ารถค่าลาไปรักษาครับผมก็จะ ไปรักษาเพื่อจะได้ดูแลคนแก่ต่อไปครับ ผมก็ขอขอบคุณนายกอบต.ด้วยครับที่เมตตามา เยี่ยมถึงบ้าน ก็ดีใจครับ ที่ว่าเขาไม่ทิ้งพวกผมครับ
ตอนนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่ครับ
72จ้ะ
72แล้ว
จ้ะ
ลูกเขยเป็นยังไง
เขาดีตลอดจ้ะ เขาจะเจ็บจะไข้เขาต้องพาไปทุกสิ่ง พาไปจะไปโรงพยาบาลจะไปหาหมอเอกชนอะไรเขาก็พาไป เงินเขาก็ออก
อืมเขาเป็นคนทำงาน
จ้ะ
เลี้ยง
เขาก็เลี้
เลี้ยงทั้งหมดเลย
ยงทั้งหมดนะจ้ะ
อืม
เขาดีที่สุดเลยก็รักเขาเหมือนลูกไม่ได้คิดว่าเป็นลูกเขยหรอกจ้ะคิดว่าเป็นลูก เขาดูแลเราดีที่สุดเลยหาไม่ได้อีกแล้ว แบบนี้ตั้งแต่เขาแต่งกันมานี่เขาไม่เคยเลยนะว่าจะอะมาว่าพ่อว่าแม่ยังไงเขาไม่เคยเลย
ไม่เคยพูดไม่เคยบ่น
ไม่เคยบ่น
แม้แต่เขา
ถ้าเขาบ่นเขาก็บ่นไปอีกแล้วไม่ให้ไปก็ยังจะไปไม่ให้ทำก็ยังจะทำ หยุดตะมั่ง
อืม
อย่างเงี้ยเขาเคยพูด
อ่า
แต่อย่างอื่นเขาไม่เคยพูดเลย
ไม่เคยพูดเลยให้น้อยเนื้อต่ำใจเลย
ไม่เคยค่ะ
สามีคุณแม่เนี่ยเป็นยังไง อาการทางหูว่า
หูก็ไม่ค่อยดีตาก็ไม่ดี <laughs> เราพูดงี้เขาก็ <laughs> เขาก็ไม่ได้ยินพูดต้องหันหน้าโกงกันบางทีพูดเรื่องนี้เขาก็ตอบเรื่องโน้นคนละเรื่องกันแล้ว
ไม่ได้ยิน อ๋อหูไม่ดีเลย
จ้ะ
ท่านนายกอบต.ป่างิ้วนะคะก็ได้เข้าเยี่ยมครอบครัวของคุณเกลียวที่มีทั้งหมด5ชีวิตนะคะเดี๋ยวเราจะไปฟังถึงแนวทางที่ทางอบต.ป่างิ้วจะช่วยครอบครัวคุณเกลียวต่อไปอย่างไรค่ะค่ะท่านคะทางอบต.ป่างิ้วค่ะจะมีการช่วยเหลือยังไงต่อไปคะ
คือตรงนี้ในเบื้องต้นนะครับก็คงไม่พ้นเรื่องส่วนตัวหรือว่า พวกพ้องที่มีหรือในส่วนของรองนายกบ้างหรือว่าสมาชิกบ้างเจ้าหน้าที่บ้างตรงนี้ก็คือ ผมได้มาเห็นความจำเป็นและความเดือดร้อนตรงนี้ก็คือเดี๋ยวจะก็ขอความร่วมมือจาก ในส่วนของ นักการเมืองท้องถิ่นบ้างหรือว่าในส่วนของ ข้าราชการ ในส่วนของท้องถิ่นบ้างตรงนี้เอามาช่วยกันนะครับในตรงนี้ในเบื้องต้นก่อน ครับ
และในเรื่องของการตรวจการรักษาการรับสิทธิประโยชน์เนี่ยค่ะต้องมีการทำอย่างไรบ้างคะ
คือการรักษาสิทธิประโยชน์เนี่ยในส่วนของ พี่ที่เขาตาพิการเนี่ยตรงนี้นะครับตรงนี้มันต้องผ่านการวินิจฉัยในส่วนของแพทย์ว่า ลงความเห็นว่าพิการทางสายตา อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ถึงจะช่วยได้ทีนี้คือครอบครัวนี้เท่าที่ผมดูแล้วก็คือมีทั้ง3ท่านเลยนะครับในส่วนของปัญหาในส่วนของพี่นี่ก็คือพิการทางสมองเท่าที่คุยกันนะคะ ในความคิดเห็นผมและก็ในส่วนของคุณลุงน้นนะครับผมเองก็คือได้เข้าคุยกับท่านใกล้ๆแต่ปรากฏว่าแกมันก็จะไม่ค่อยได้ยินตรงนี้ก็เช่นกันก็ต้องผ่านการตรวจของแพทย์ก่อนว่า พิการทาง รับฟัง นะครับตรงนี้ก็คือจะเอาสิทธิ์ตรงนั้นนะคือมาขอในส่วนของอบต.เนี่ยได้รับเป็นเบี้ยยังชีพนะครับก็ยังช่วยได้อีกทางหนึ่งนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ท่านนายกอบต.ป่างิ้วนะคะท่านก็ได้มอบสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆไว้ให้กับครอบครัวของคุณเกียวก่อนค่ะในวันนี้ค่ะ วันนี้ทางรายการของเราก็ขอมอบเงินจำนวนหนึ่งไว้ให้พี่เกลียวไว้เป็นค่าใช้จ่ายนะคะ คุณผู้ชมคะชีวิตของคนเรานั้นเลือกเกิดไม่ได้นะคะแต่เลือกที่จะเป็นคนดีได้และทำดีได้แบบที่คุณเกลียวเป็นอยู่นะคะซึ่งคุณเกลียวนั้นเป็นคนที่มีจิตใจดีมากอย่างที่รายการของเราไม่เคยพบมาก่อนเลยเขาเป็นคนที่มีความอดทนขยันขันแข็งถึงแม้ในบางครั้งนะคะจะอดมื้อกินมื้อเขาก็ยังไม่เคยบ่นแม้แต่ครั้งเดียวเขาผู้นี้นะคะก็เป็นคนที่สู้ชีวิตจริงๆค่ะและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะช่วยเหลือครอบครัวของคุณเกลียวนั้นก็สามารถโทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะซึ่งเป็นเบอร์ของคุณเกลียวโดยตรงนะคะหรืออยากจะช่วยเหลือผ่านทางธนาคารทางรายการของเราก็ได้ขึ้นให้คุณผู้ชมได้ชมกันแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชื่อธนาคารหรือว่าหมายเลขบัญชีนะคะก็ให้ช่วยเหลือกันเข้ามาได้เลยค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้หากท่านใดนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของอยากจะให้รายการของเรานั้นนำเสนอเรื่องที่เป็นประโยชน์กับสังคมหรืออยากจะร้องเรียนนะคะก็ให้ส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะทางรายการของเรานั้นก็ยินดีที่จะนำเสนอตามทุกเรื่องทุกเสียงของประชาชนที่ร้องเรียนเข้ามาและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายก็โทรมาปรึกษาทางรายการเราได้เลยค่ะซึ่งทางรายการของเรานั้นมีทนายความฝีมือดีที่รอให้คำปรึกษากับคุณผู้ชมอยู่วันนี้เวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้นะคะดิฉันและทีมงานรวมไปถึงครอบครัวของคุณเกลียวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอก Channel สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ